สวัสดีครับ สวัสดีพี่วินเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่เดิมนะครับโลบ้านผีปอบนะครับเพื่อนๆซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมา เอาง่ายๆนะครับ มาแก้แค้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเอาข้าวสารเสกนะครับของหมอผีมานะครับเพื่อนๆนะและวันนี้นะครับกลัวมันจะไม่มานะครับเพื่อนๆเลยเอาไก่มาล่อด้วยนะครับ เราเอาไก่วางนะครับ หลังจากมันเอาไก่วางเนี่ยเดี๋ยวเราจะล้อมนะครับ ล้อมบ้านแล้วก็เอาข้าวสารเนี่ยหว่านรอบบ้านก่อนเพื่อนๆหว่านรอบบ้านไม่ให้มันไปไหนได้ แล้วก็โยนใส่มันนะครับเพื่อนๆนะก็ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เนี่ยมันจะออกมาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะก็ยังไงเนี่ยฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันครับเพื่อนๆไปและก่อนจะเข้าไปนะครับเพื่อนๆผมต้องขอฝากผู้ใหญ่ใจดีนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ แอดกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง นะครับเพื่อนๆแอดกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง นะครับใครที่กำลังมองหาหวยบาทละเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆนะต้องที่นี่เลยนะครับเพื่อนๆแอดกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง นะครับไม่ว่าท่านจะถูกเป็นแสนเป็นล้านนะครับกี่บาทเนี่ยเขาก็จ่ายให้ท่านนะครับเพื่อนๆนะสะดวกสบายนะครับ มากๆนะครับไม่ต้องออกไปซื้อหวยไกลนะครับเพื่อนๆนะหวยไทยหวยลาวหวยรัฐบาลนะครับมีหมดนะครับเพื่อนๆนะต้องที่นี่เลยนะครับเพื่อนๆแอดกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง นะครับครบจบในที่นี่ที่เดียวนะครับเพื่อนๆนะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไป จิ้มลิงก์หน่อยนะครับเพื่อนๆจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะฝากหน่อยนะครับไป เนี่ยเมื่อวานคือมันชอบอยู่ในกอไผ่กอเนี้ย หายหายไปมานะเริ่มนะ
อะไรไอ้ต้นนี้ล้มได้ไงวะ
เฮ้ย เมื่อวานเรามายังไม่ล้มนี่
เออ
เอาแล้ว ยังไม่ทันไปไหนก็เอาแล้วพี่เพื่อนๆนะมามา วาย ไอ้เลิฟ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อยู่เฉยอยู่เฉย ยาย วันนี้ไม่ทำร่างกายเรานะไม่ทำอะไร เรานะ วันนี้ขอคุยดีๆนะยาย ยายครับวิ่งมาหอนมาเลิฟ
เออวะขนลุกเลย
ยาย แป๊บนึงปรับก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยืนว่ะเฮ้ย
แป๊บนึง ยายเฮ้ยเหมือนยายจะลำว่ะเฮ้ย ใครเจอมั่ง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เลิฟเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ยายไปไหนวะ พี่เมา พี่ไปดักทางนู้นแล้วผมจะไปดักทางนี้ เลิฟไป
ไป
ระวังระวัง เจอไหมพี่
ไม่เจอเลย
เอาแล้วมันหายไปไหนวะ เมื่อกี้มันอยู่มันมันโดดมาแถวนี้ไม่ใช่เหรอพี่เพื่อน
ใช่พี่เห็นกระโดดลงข้างหลังแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไม่ได้พี่เมา แต่สั้น
เมื่อกี้มันโดดมาแถวนี้พี่เมา พี่เมาไม่เจอพี่เพื่อน เมื่อกี้มันผมเห็นนะมันโดดปุ้มแล้วก็วิ่งมาแถวนี้ผมมาดักไอ้นี้ตรง
เกือบ เกือบเกือบไกล
ตรงนี้ไก่ไปแล้วก็ไม่เจอ
เกือบไกล ไปไป
อะไรวะคนเคยอยู่กับไอ้สัปเหร่อกลัวผีเนี่ยพี่เมาเป็นเคยอยู่กับสัปเหร่อนะครับพี่เพื่อนนะ
ทุกวัน
สัปเหร่อลงยันให้ด้วยไหนพี่เมามาดูดิยันปลาผีพี่อะนี่
ทุกวันนี้ไปอยู่กับอะไรครับ
ทุกวันนี้ไปอยู่กับนายพล
ทุกวันนี้ไปอยู่กับ กับพี่ ทุกวันนี้อยู่กับอยู่ในกองร้อยครับ
ยาย ยายครับ
หรือว่าจะไปห้องน้ำอ่ะหรือว่าไปไหนวะ เฮ้ยก็ไพ่สั้นเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย
ไหนไหน
นะ
เออใช่ใช่ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมว่ามันแปลกๆละ
ยาย ยายครับ เรา เราใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆตั้งหลักไกลๆก่อนยายคือไวมากพี่เพื่อน
ใจเย็นนะครับใจร้อนกันไปเดี๋ยวใจมันจะสุก
มันไม่สั่นหรอวะเพื่อน
น่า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 
เออเออเออ
น่ามันขยับนะน่า
เออ
น่า
ยาย
เฮ้ยเมื่อวานกูเฟี้ยงฟักคูณไปมันไม่มันหายนี่ว่ะ ลองเฟี้ยงมันมาดิ
ตกอยู่นะ
เออ ในตัวอะไรบ้าง
ถึงไหม
ไม่รู้ว่าหาเจอที่ไหน
ยาย แต่เรายังไงเราต้องเอาไก่ตั้งล้อมอยู่แล้วแต่คือตอนนี้เราต้องสำรวจรอบๆก่อนเอาให้แน่ใจเลย
จะเออ
มีไหม
ไม่มีอะไรเลย
อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่มีเหมือน
ไม่มีใช่ไหม โอเค เราแน่ใจละ เฮ้ยเฮ้ยลุงใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่เฉย ยาย ยาย เจอไหม เจอไหม ยาย ไหนไหน
เอาพี่พี่มาไม่เปิดไฟอ่ะ
ระวังเตะต่อนะ เฮ้ย หายไปไหนวะมีไหมไม่มี เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย คือวันนี้พระจันทร์เนี่ย สว่างมากนะ เอาตรงๆดูดิ ใจเย็นใจเย็น ยาย วันนี้พวกผมมาให้ไก่นะ ขอคุยดีๆหน่อยนะครับขอไม่ทำร้ายร่างกายกันนะยาย ถ้ายายไม่มาทำร้ายร่างกายพวกผมพวกผมก็ไม่ทำร้ายร่างกายยายนะ ยายครับ เฮ้ย เหมือนยายจะตอบเฮ้ย
เฮ้ย
ยายครับ เฮ้ยเฮ้ย
ใครหักใครหักอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกำแพงขยับว่ะ
พี่เมาพี่เมาอ้อมไปทำนู้นเดี๋ยวผมจะอ้อมทางนี้ เจออะไรไหมพี่
ไม่เจอนะ
เอ้า
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกูเห็นมือตรงเนี้ย
เออเห็นเหมือนกัน เมื่อกี้มันเห็นเราเห็นเหมือนมันหักอะไรตรงนี้เนี่ย
ใช่
เออ
พี่เมาเจอไหม
ใช่เมื่อกี้ก็เจอเหมือนหักกิ่งไม้แถวนี้
เออ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ยายน่าจะหิวแล้วว่ะ
สงสัยมันได้
ยายน่าจะหิวจัดพี่เพื่อน
แล้วมันถือไก่ก็กูเนี่ยนะ
ให้จกไส้เลิฟเลย
จกไซกูจกเนี่ย
คือยายน่าจะหิวจัดแต่เพื่อน อุ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่นี่อยู่นี่
ว้าย อุ้ยหายไปแล้ว
เฮ้ยหาย
เมื่อกี้เจอเลย
คาตาเลยนะครับพี่เพื่อน
พี่เมาเหมือนเดิมอ้อมทางนู้นผมจะอ้อมไปฝั่งนี้ไก่เลิฟ
พี่เจอพี่เจอพี่ล็อกเลยนะ
ยาย ยาย ฟุบ
เจอไหมพี่
ไม่เจอนะ
ไม่มีว่ะ
เอ้ยแล้วมันหายตัวไปไหนวะ เดี๋ยวกูแม่งนอนนี่สักคืนนึงเลย
เฮ้ย
เอางั้นเลยเลิฟ
มันหายไปไหนวะ เอางี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปตั้งไก่ดีกว่า
เออเพื่อไม่ให้เป็นการเสี่ยงเวลา
เออยังไงวันนี้ก็ชั่วโมงหนึ่งอยู่ละ
ตังไม่ต้องมัดแล้วมั้ง
วันนี้ผมไลฟ์สองเพจนะพี่เพื่อนนะ
ไม่ต้องมัดแล้วมั้งปล่อยมันกินไป
เออเพราะว่าไงวันนี้ไหนไอ้ข้าวสารเสกอะ
อยู่นี่อยู่นี่
โอเค
แล้วก็มาผมไปย้อนแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยระวังตัวด้วย ระวังตัวนะเว้ย มีเจออะไรบอกนะ จะได้วิ่งไป เอ้ยแต่มันยืนเยี่ยวไม่ไกลหรอกไอ้เลิฟยืนเยี่ยวอยู่แค่ตรงนู้นครับพี่
เนี่ยจกไส้จกไส้เร็วไม่ได้
ระวังระวังเลิฟระวัง มันเสียวหลังมันต้องไปนู่นเลยครับพี่เพื่อน พี่เมาส์เอาไก่วางนู่นดิ เดี๋ยวก็รู้นะเดี๋ยวก็รู้พี่เพื่อน
อืม ไก่โคตรขาวเลย
พี่เขาสารดู
ดู
ใจหายเลยนะ เลิฟเอาไฟฉายก็บอกนั้นมาดูดิเพื่อน
ไม้อะไรวะ
ไอ้ตั้งข้างบนไม่ได้หรอก
อ๋อได้อยู่
มันต้องจับ
อืมอืมอืมได้อยู่เนี่ย ถือว่าตรงเนี้ยระวังโทรศัพท์มึงจะร่วงเอานะเพื่อน
ไม่ร่วงไม่ร่วง
ตรงนี้ดีกว่าเพื่อน
นี่นี่นี่ตรงนี้แหละ ไม่เอาเลิฟไม่ต้อง โอเคไป
รถข้าวสารเนี่ยเอาไว้ไหน
เอาไปด้วยดิพี่
เขาสารเอาไปพี่ป้องกันตัวเองไง
โอ้ย
โอเคครับพี่เพื่อนยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมากินไก่แน่แหละถ้ามันหิวอ่ะ
เราจะไปนั่งดูไลฟ์กันตรงนี้
เออเพราะว่ามันเราไม่ได้เอาไก่มาให้มันเนี่ยคือนานมากละ ไก่เป็นไก่ตลาดด้วยไง น่าจะเอา ยาย ไปเร็วพี่ปล่อยมันกินไก่นานละ มันชะล่าใจละ เฮ้ยเฮ้ยพี่เมาเขาสารเสกเร็ว มันร้องแล้ว
เฮ้ยเอาไก่ไปเว้ย
เฮ้ยเร็วถือโทรศัพท์ก่อนเร็ว
เอาไก่ไปเว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครเจอมั่งโดนข้าวสารเสกที่ร้องเลยเว้ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวข้าวสารมันโดนข้าวสารเสกแล้ว เอามันเอาไก่ไปด้วยป่ะ
เอาไก่ไปเว้ย
ชิบหายละ แล้วเราจะดูรอยกัดมันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราวิ่งออกไปข้างนอกก่อน เร็วๆมาถือกล้องให้แป๊บนึงเร็วๆ ก็เพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยคือปอบมันเนี่ยน่าจะโดน ไอ้ข้าวสารเสกของเราไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปต่ออีกเพจหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราจะตามล่ามันให้ได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยว